สวัสดีค่ะได้ยินปะคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ไม่ได้โทรหาตั้งนาน
ค่ะ ฮัลโหล
ครับผมได้ยินแล้วครับ
ครับครับนึกว่าสายหลุด
<laughs> เมื่อตะกี้ ผม ไอโทรศัพท์มัน ไม่รู้เป็นอะไรเป็นวูบวาบวูบวาบยังไงไม่รู้
เออ
กด
ค่ะ
กดเปิดลำโพงไม่ได้
อืม
เป็นไงครับงวดนี้ครับ
อืมไม่เข้าไม่ถูก ถูกเลย
อ่า หมายถึงงวด17 ครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้เหรอฝันอยู่แล้วก็มีเลข
ครับ
ให้ด้วยเลขวิ่ง
ครับ
เลขวิ่งกระจับคู่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝันด้วย
อ๋อฝันว่าไงครับ
ฝันถึง น้าสาวที่เขาเสียชีวิตแล้วอ่ะ มันออกอายุ59ค่ะ59กะจะซื้อว่า059สักหางหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัดเล่น59 90 ค่ะ
อ๋อ อายุ59ปีนะครับ
ค่ะ
อายุ59ปี แล้วก็ถ้าสามตัวก็จะเพิ่มเป็น059นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเสียไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็น
ฝันสองรอบนะแล้วก็ฝันอีกรอบหนึ่งฝันถึงหลานอายุ51นะคะ
ครับ
แต่อันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อายุยี่
เคยฝันถึงเขารอบหนึ่งมันเข้านะ50อายุตอนปี50นะ ปี
อืม
50เข้าเลขเขา
งวดงวดนี้จะตีเป็นตัวไหนครับ
51
งวดนี้
51ค่ะ
งวด
หลาน551แล้ว
อ๋ออายุหลาน 51
51 แล้ว เพราะงวดที่เคยปีที่แล้วฝันถึงเขามันก็เข้าอ่ะ50
นี้51นะครับ
ค่ะ
ฝันอยู่สองรอบ
ฝันสองรอบ ในสองรอบกับสามรอบเลยฝัน
ครับ แล้วเลข
ฝันเห็นเลขอีกรอบ 117
เหรอ ฝันเห็นเลข 117อืม
ฝันเยอะ ฝันเห็นเลขเลย117แล้วข้างล่างมันเขียน71อีกหางหนึ่งมันต่อแถวล่างมาอีกตัวหนึ่งคือ71 ฝันสามรอบเลยนะ
อืม ฝันเห็น 117
ฝันเยอะมาก
ครับ
117กับ71ข้างล่าง
ครับ
มันเขียนต่อกันมาเป็นแถวแบบเป็นแนวตั้งอะค่ะ
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับ
เอาแต่เลขฝันดีกว่า ค่ะ
ครับ
เพราะเลขฝันมันดูน่าจะชัวร์แล้ววันนี้
และ อ๋อคิดว่าน่าจะชัวร์ใช่ไหมครับเลขฝัน
<laughs> ค่ะ พอได้มาก็วิ่งข้างบนเขาก็ให้9วิ่ง9ได้ 9มา
อ๋อ วันนี้ให้วิ่งบนเก้าใช่ไหมครับ
ใช่วิ่งล่าง1นะตัดได้ที่ได้มาค่ะ
วิ่งบน ให้เก้า วิ่งล่าง ให้หนึ่ง
มีคนรู้จักกันค่ะให้มา
ครับ อ๋อที่เข้าบ่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ วิ่ง9บนวิ่งล่าง1
อืม ผมก็รอเจ้านี้แหละเจ้าที่บอกเข้าบ่อยๆนี่แหละ อืม
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเข้ามามันก็ไม่ค่อยจะพลาด เอ๊ะมันก็ตรงกับฝันนี่ครับแม่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะตรงกัน
วิ่งเก้ามันก็ไป59 วิ่ง
90 59
อ่า วิ่งหนึ่งมันก็ไปเข้ากับ51กับ 71
79 ค่ะ ค่ะ
อืม ตรงกันเดะเลย
ถ้าฝันเห็นเลขนะก็ 71 117ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ข้างล่าง1ข้างบน9ได้มาตรงกับฝันเลยอ่ะ
ครับ
เลยชอบไปเลย เพราะมันตรงกับฝัน
ตรงกัน ตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ฝันเห็นน้าสาวอายุ59 ปีแต่เขาเสียไปแล้วก็เลยตีเป็น
เอา0ไปใส่
059 ครับ
ค่ะ059
ฝันเห็นหลานอายุก็51 ปีเนาะแม่เนาะ
ค่ะแต่คนที่ยัง มีชีวิตอยู่
ครับ แล้ว
เพราะครั้งที่แล้วฝันถึงเขาเมื่อปีที่แล้วมันออก50อ่ะ
ครับ
เข้าอ่ะ
งวดนี้เขา51ก็เลยเอาอายุ51 เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นเลข 117แล้วก็71ด้วย
3 117 3ตัวนะ 117
ครับอ๋อ117นี่สามตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วแถวล่างมันเขียนมาว่า 71 ในฝันนะ
อืม มันก็ไม่แน่นะแม่เพราะว่าทุกวันนี้
เห็นเลขแบบนั้น
ตัวเลขมันก็ออกมาแบบยังไงล่ะมันออกแบบแปลกๆอะ
เออ
มัน 117บนมันอาจจะ71ล่างก็ได้นะ
ฝัน ใช่มันอาจจะเป็น 17 หรือ71ก็ได้
<laughs> เออ ข้างบน 17ข้างล่าง 71อ๋อ
แต่ข้างล่างและข้างล่างแถวล่างเขาเขียนมาต่อมาว่า71ที่เห็นเลขนะ 117อ่ะ
ครับ
แล้วข้างแถวล่างมันเขียนมา71
117 แล้วก็ 71 อือฮึ
แถวต่อมา
ครับ เออ ก็แปลกดีเนาะแต่
อืม
ตามที่ผมดูนะ ทุกวันนี้มันออกมาแบบแปลกๆบางทีออกตัวเดียวซ้ำเลยนะ ต่องวด
ค่ะ
ต่องวดออกตัวเดียวซ้ำก็มี
อืม ออกแบบออกแล้วออกอีกก็มี
ครับ
ไม่คิดว่าจะมาอะไรประมาณเนี้ยเนาะมันก็มาอีกอะไร
อืม เห็นไหมงวดที่แล้วก็06กับ16
จับจุดยากเลยหวยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับใช่
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ทิศทางเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องที่ มันอยู่ที่เซนส์ด้วยอยู่ที่ดวงของคนฝันด้วย
ค่ะ
ครับ
พอสบายดีนะคุณพ่อเฮงเนี่ย
ถ้าถ้าถ้า ถ้า ถ้าให้มั่นใจก็มั่นใจฝันเนาะแม่เนาะ
ค่ะแต่มั่นใจเลขฝันงวดนี้
แต่มัน แต่ไม่แน่นะผมก็ชอบนะ51นะ
อืมเนาะไม่แน่
ผมชอบ51นะเนี่ยฝันของแม่ผมชอบ 51
เคยฝันถึงเขามันออกอะปีก่อนนู่นนะ
ครับ
ออกตั้งสองรอบที่มาเอามาอีกแล้วอะเว้นได้สองสามงวดมาอีกแล้ว
อืม ยังไงก็ขอให้ออกเด้อแม่งวดนี้
ค่ะ
ครับผม อ่า ก็
แค่นั้นเนาะ
ครับผมปีใหม่ขอให้มีแต่ความสุขความ
สวัสดี ค่ะค่ะค่ะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณเช่นกันนะขอให้คำอวยพรของคุณพ่อเฮงกลับย้อนไปหาคุณพ่อเฮงเช่นกันนะคะ
ครับ ครับผมครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เอาแม่ฝันแม่นนะครับเพิ่นก็ได้ เว้าความฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะ ความฝันของเพิ่น แต่ว่าคันเพิ่นฝันนี่ส่วนมากเพิ่นสิฝันเห็นคนแล้วเกี่ยวกับอายุนะครับ คันเกี่ยวกับอายุแล้วมักจะเป็นโชคลาภครับผม งวดนี้เพิ่นฝันเห็นน้าสาวเพิ่นฝันเห็นน้าสาวนี่อายุเพิ่น59ปีเพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอา0ใส่เป็น059นะครับคันเฮาตัดก็จะเป็น0509นำเด้อครับเด้อ นะครับเพิ่นฝันเทื่อที่สองฝันเห็นหลานชายอายุ51ปีซึ่งปีกายนี้เพิ่นก็ฝันเห็นก็ออกอายุ50ครับ นะครับฝันเทื่อที่สามนี่ฝันเห็นตัวเลขเป็นตัวนะครับฝันเห็น117อยู่แถวบนแล้วก็ฝันเห็น71อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วน สูตรคำนวณของเพิ่นนะครับเพื่อนเพิ่นให้มานี่ ตัวเด่นนะครับ ข้างบนนี่9ข้างล่าง1นะครับซึ่งก็ประกอบกับความฝันเรามาเข้ากันบับนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ชมเป็นแนวทางชมเป็นความบันเทิงนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง ให้สุขๆกันมานเด้อครับเด้อให้ร่ำๆรวยๆปีใหม่ เพิ่งผ่านมาบ่หลายมื้อนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเดือนของปีใหม่อยู่นะครับ ขอให้เฮ็ดหยังก็ให้ขึ้น ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ ผู้เสี่ยงโชคก็ขอให้ได้รับโชคนะครับ ผู้ทำธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเด้อ มีความสุขกันตลอดปีและตลอดไปครับผม เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ